เสียงเชียร์และเสียงลูกบาสที่กระทบกับแป้น พร้อมกับเสียงกูร้องแห่งชัยชนะ ใช่แล้ว นี่คือหนึ่งในการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาลและทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาลเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำกับหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจของเรื่อง Slam Dunk ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิจาชง Vind to Go วันนี้ก็อยู่กับในช่วงรายการแนะนำกับเรื่อง Slam Dunk หนึ่งในการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาลแต่ทำไมกันนะการ์ตูนเรื่อง Slam Dunk นั้นเป็นการ์ตูนที่ถูกเขียนและถูกแต่งมาตั้งแต่ปี 1990 และในรูปแบบแอนิเมชันก็ต่อมาไม่นานในปี 1993 จนจบในปีเดียวกันนั่นคือในปี 1996 ทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ยุคสมัย 90 จนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงกับหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงก่อนเลยนั่นก็คือผู้แต่งและผู้วาดของการ์ตูนเรื่อง Slam Dunk นั้นคืออาจารย์ที่มีชื่อว่าทาเคฮิโกะอิโนเอะนะครับ ซึ่งอาจารย์ผู้นี้ก็เมื่อก่อนก่อนที่จะมาเขียนเรื่อง Slam Dunk นั้นก็เขียนเรื่องสั้นมาแล้วอย่างเยอะแยะมากมาย และเป็นหนึ่งในอาจารย์ที่พัฒนาตัวได้อย่างดีอย่างมากจนมาเขียนเรื่อง Slam Dunk จากประสบการณ์การที่อาจารย์อิโนเอะนั้นเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาบาสเกตบอลโรงเรียนในสมัยก่อนนู้นจนเอาประสบการณ์จากตรงนั้นมาสร้าง Slam Dunk ซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนที่อาจารย์แกจะวาด Slam Dunk นั้นก็เขียนเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับบาสเกตบอลด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องดาวเด่นไคเดะซึ่งตัวละครเอกของการ์ตูนเรื่องดาวเด่นไคเดะนั้นก็มาอยู่ในเรื่องของ Slam Dunk ด้วยนั่นก็คือรุคาวะนั่นนี่เอง และนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่แกเอาตัวละครเก่าจากการ์ตูนเรื่องเก่าแกมาใส่เรื่อง Slam Dunk ซึ่งนอกจากเรื่อง Slam Dunk แล้วที่สร้างชื่อให้กับอาจารย์อิโนเอะมากๆก็ยังมีเรื่องเรียวที่เป็นเรื่องบาสเกตบอลสำหรับคนพิการ ซึ่งเนื้อเรื่องเข้มข้นอย่างมากๆและดราม่าสูงอย่างมากๆเรื่องนั้น และอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้เลยว่านี่ไม่ใช่การ์ตูนแล้วนี่คืองานศิลปะในรูปแบบของหนังสือการ์ตูนนั่นก็คือเรื่องวากาบอนที่เอานำประวัติของมิยามาโตะมุซาชิมาวาดในรูปแบบของมังงะหรือหนังสือการ์ตูนซึ่งงานภาพสวยอย่างมากๆ ซึ่งอันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้เรื่อง Slam Dunk นั้นมีชื่อเสียงแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ Slam Dunk นั้นถ้าพูดในตามหลักแล้วหลายๆคนคิดว่านี่คือหนึ่งในการ์ตูนกีฬาเล่นกีฬาแน่นอนเกี่ยวกับบาสเกตบอลและมันสนุกกันยังไง จริง ๆ แล้ว Slam Dunk นั้นมันไม่ใช่แค่การ์ตูนกีฬาการ์ตูนกีฬาที่ดีหรือเป็นตำนานถึงทุกวันนี้ มันจะไม่ใช่การ์ตูนกีฬาแค่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็พูดได้เต็มปากเลยว่า Slam Dunk ก็เป็นเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ถึงจะบอกว่า Slam Dunk นั้นเป็นหนึ่งในการ์ตูนกีฬาบาสเกตบอลก็จริง แต่ มันจะไม่เล่าบาสโดยตรงเป็นสิ่งแรก คือมันจะเล่าว่านี่คือการ์ตูนบาสเกตบอลก็จริง แต่สิ่งแรกที่มันจะเล่าและสื่อให้เราเข้าถึงเรื่องราวนั้นๆได้ง่ายๆ เขาจะเน้นความ comedy และความตลกอย่างมากๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่อง Slam Dunk นั้นมีเสน่ห์และเราสามารถอ่านได้แบบเรื่อยๆด้วยความตลกของมัน ซึ่งตั้งแต่ตัวเอกของเรื่องแล้วอย่างซากุระงิที่เป็นตัวเอกของเรื่องที่มีความบ้าๆบอๆและใส่มุกเลียดลาดอย่างมากๆและตัวละครที่อยู่ในทีมโชคุแต่ละตัวเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เท่ขนาดไหนอย่างเช่นลุคาวะมันก็จะมีมุกตลกของมันที่เป็นมุกตลกหน้าตายหรือการจิกกัดที่เป็นสไตล์แบบลุคาวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เนี่ยถึงจะหน้าหล่อก็จริงนะแต่ว่ามันมีมุกอะไรที่นานๆมาทีแต่เจ็บชิบหายเลย ซึ่งนั่นก็เป็นสไตล์ของลุคาวะและแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมี way ความตลกของแต่ละตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครพวกเนี้ยมันมีเสน่ห์ซะเหลือเกิน และนอกจากความตลกแล้ว มันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่อง Slam Dunk มีเสน่ห์อย่างมากๆนั่นก็คือดราม่าซึ่งผมยกคำพูดหนึ่งจากศิลปินตลกหลาย ๆ ท่านที่จะชอบพูดเสมอว่าในหน้าจอเราอาจจะดูตลกและสร้างความสุขให้กับผู้ชมทุกท่านก็จริง แต่ในเบื้องหลังนั้น ดาราตลกทุกคนนั้นจะมีความดราม่าในชีวิตของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่อง Slam Dunk ก็เหมือนกัน ในความตลกเฮฮาบ้าๆบอและการต่อสู้ด้วยบาสเกตบอลที่สนุกสนานมันแฝงด้วยดราม่าแต่ละตัวละครที่เข้มข้นอย่างมากๆ ในแต่ละตัวละคร ผมยกตัวอย่างอย่างตัวละครหนึ่งที่หนึ่งในตัวละครหลักของโชคุที่ถึงจะมาช่วงหลังแต่สามารถกินใจได้ทุกคน และเป็นหนึ่งในตัวละครที่บอกได้เต็มปากเลยว่าแรกๆคุณอาจจะเกลียดตัวละครนี้อย่างมากๆแต่หลังๆคุณอาจจะมารักตัวละครนี้อย่างมากๆด้วยเช่นกัน นั่นก็คือมิซึอินั่นนี่เอง ซึ่งมิซึอินั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมสามารถสื่อในความดราม่าของการ์ตูนเรื่องนี้ได้ดี เพราะตัวละครมิซึอิเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แรกๆหลายๆคนต้องเกลียดอย่างแน่นอนนอกจากเป็นกุยแล้ว แล้วเขาก็จะมาคิดทำร้ายชมรมบาสเกตบอลด้วยของโชคุแต่เหตุผลที่เขามาทำเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปดูหรือไปอ่านของเรื่อง Slam Dunk ทุกคนก็จะให้อภัยเขาได้อย่างรวดเร็วอย่างมากๆหลังจากที่เขาปรับตัวเองและเข้ามาสู่ชมรมโชคุและความเก่งกาจของเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าไอ้นี่มันเจ๋งจริงๆนั่นแหละครับมันคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนชอบอย่างมากๆความดราม่าตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีประโยคคำพูดที่ทำให้ทุกคนจดจำการ์ตูนเรื่องนี้อย่างมากๆนั่นก็คือคำพูดที่มิซึอิพูดกับอาจารย์อันไซว่า อาจารย์ครับ ผมอยากเล่นบาสครับ แค่คำพูดนี้มันทำให้หลายๆคนยอมรับในตัวมิซึอิได้ทีแรกเราอาจจะเปิดใจเล็กๆน้อยๆเราก็ให้โอกาสคน แต่ว่าหลังจากเราเห็นฝีมือและความสามารถของมิซึอิต่างๆ และความพยายามของเขาทำให้เรายอมรับในตัวละครนี้ได้อย่างเต็มใจจริงๆ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น นอกจากความตลกความเฮฮาความสนุกสนานในการเล่นบาสเกตบอลและความดราม่าแล้ว และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือตัวละครที่มีเสน่ห์อย่างมากๆ ซึ่ง Slam Dunk เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่มีตัวละครเยอะอย่างมากๆ ก็เป็นตามปกติของการ์ตูนกีฬาอย่างนั้นนะครับว่านอกจากความสนุกต่างๆที่ผมพูดมาก่อนหน้านั้น ก็ต้องมีตัวละครที่ดึงดูดใจอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งการ์ตูนเรื่อง Slam Dunk นั้นก็มีหลายตัวละครอย่าง มากๆ ที่มีเสน่ห์จากโรงเรียนมากมายทั้งโรงเรียนเรียวนันสาธิตไคงันหรือแม้แต่โรงเรียนเทคโนซันโนก็ตามนี่แค่ 3 โรงเรียนผมก็บอกเลยว่าเราสามารถไล่ตัวละครได้เยอะแยะมากมายที่มีความโดดเด่นและความเท่อย่างมากๆผมยกตัวอย่างหนึ่งตัวละครจากโรงเรียนเรียวนันที่มีเสน่ห์อย่างมากๆและหลายคนก็เสียดายตัวละครนี้อย่างมากๆเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าเซนโดซึ่งตัวละครนี้เป็น S หรือเป็นคนที่เป็นหัวหอกของโรงเรียนเรียวนันซึ่งเซนโดเนี่ยมีความหล่อความเท่และเก่งอย่างมากๆก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคือความใจดีใจดีขนาดไหนหรอความใจดีของเขาเนี่ยใจดีถึงขนาดที่ว่าสอนรุคาว่าที่เขาชอบลุยเดี่ยวและมีการพูดกับรุคาว่าเลยว่าถ้าสู้แบบเดี่ยวความสามารถของนายเก่งจริงๆแต่ว่าบาสเกตบอลไม่ได้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะและหลังจากนั้นเซนโดก็โชว์ความเท่ในการเล่นเป็นทีมซึ่งมันทำให้เรารู้สึกตัวละครเนี่ยจากที่แรกเรารู้สึกว่า
ถ้าสู้แบบเดี่ยวๆความสามารถของนาย ไม่ได้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เป็นทีม
ปากใช้ได้เลยนะเราเนี่ยแต่พอเราเห็นถึงความเท่และความจริงใจของตัวละครเนี่ยทำให้เราหลงรักตัวละครนี้ได้อย่างมากๆจริงๆในเรื่องราวนี่แค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกตัวละครอีกมากมายในเรื่องของ
ปากใช้ได้เลยนะเราเนี่ยแต่
Slam Dunk ที่มีเสน่ห์อย่างมากๆจากโรงเรียนต่างๆที่ทางโชคุนั้นต้องไปพบเจอและทำให้เรารู้สึกหลงรักเรื่องนี้ได้เลยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงนั่นก็คือฝั่งของแอนิเมชันนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับในฝั่งของทางแอนิเมชันก็สร้างด้วยซูโอโตเอแอนิเมชันนะครับซึ่งได้ผลิตปี 1993 จนจบในปี 1996 มีจำนวนตอนถึง 101 ตอนนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Slam Dunk เนี่ยถึงเราจะไปดูในทุกวันเนี่ยมันอาจจะดูงานลงสีงานภาพอาจจะดูเก่าก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ดีอย่างมากๆของเรื่อง Slam Dunk และเป็นตลอดมาตั้งแต่สมัยยุคดี 1993 แล้วนั่นคือในช่วงยุคสมัยของโตเอแอนิเมชันนั้นเป็นยุคสมัยยุคทองของโตเอแอนิเมชันคืองานแอนิเมชันเขาดีอย่างมากๆซึ่งเกือบลืมไปพูดถึงโตเอแอนิเมชันแล้วการ์ตูนที่เขาทำและทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากๆจากจำนวนแอนิเมชันที่เขาผลิตตลอดมาหลายร้อยหลายพันเรื่องนั่นก็คือเรื่อง Dragon Ball และ One Piece ที่ผลิตถึงทุกวันนี้ถ้าพูดถึงโตเอสองเรื่องนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเรื่องแรกและเราจะเห็นเลยว่าช่วงยุคทองของโตเอเป็นยังไงนะครับถ้าพูดถึงยุคทองของโตเอทุกคนย้อนไปดูในช่วงของ Dragon Ball ในช่วงยุคทองที่งานภาพโคตรเนียบๆได้เลย Slam Dunk ก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันอาจจะมีเผาบ้างในนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยภาพรวมความสนุกสนานที่สื่อมาจากในรูปแบบของมังงะหรือหนังสือการ์ตูนเขาสามารถสื่อได้เกือบทั้งหมดแค่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ไม่สามารถสื่อได้ตามยุคตามสมัยแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าถ้า Slam Dunk นั้นสามารถสื่อทุกหน้าทุกช่องทุกความรู้สึกออกมาในรูปแบบแอนิเมชันและงานคุณภาพดีอย่างมากๆจะเป็นยังไงหรอไปดูใน First Slam Dunk ได้นะครับที่เคยฉายในก่อนหน้านี้ซึ่งบอกเลยว่านี่คืองานภาพที่อาจารย์อินุเอะอยากจะสื่อออกมาและในตอน The First Slam Dunk ที่ผมเคยทำในคลิปแนะนำนั้นผมลืมบอกไปว่าอาจารย์อินุเอะนั้นมาคุมด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมงานแอนิเมชันมันตรงใจและเทพอย่าง มากๆ นั่นแหละครับ มันก็สู่มาถึง Slam Dunk ในเวอร์ชันคลาสสิกด้วยเช่นเดียวกันว่า Slam Dunk นั้นมันดีแต่เสมอต้นเสมอปลายและเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่อยู่เหนือกาลเวลาไปแล้วคำว่าเหนือกาลเวลานั่นคือ ถ้าคุณหยิบมาดูและไม่ได้สนใจเรื่องงานภาพมากนัก ผมบอกเลยว่านี่จะเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่สนุกอย่างมากๆถึงมากที่สุด ซึ่งนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนชอบ Slam Dunk และมันทำให้เกิดกระแสเยอะแยะมากมาย ทั้งคนชอบทั้งในประเทศและต่างประเทศ และจนมีการเปิดเผยในช่วงหลังๆว่าทั้งนักกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลในหลาย ๆ ประเทศ หรือแม้แต่พูดถึงบาสเกตบอลต้องพูดถึงที่อเมริกานักกีฬา NBA หลายท่านก็มีการยอมรับและบอกในภายหลังว่าเขาชอบ Slam Dunk อย่างมาก ๆ เลยนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้เรื่อง Slam Dunk นั้นกลายเป็นตำนานและทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงเป็นตำนานจริงๆ พวกคุณก็ต้องไปดูและอ่านกันเอง และคุณจะรู้เลยว่าทำไมเรื่อง Slam Dunk นั้นถึงกลายเป็นตำนานได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูเรื่อง Slam Dunk ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Netflix iQIYI True ID และก็ทาง bilibili นะครับ 4 ช่องทางนี้คุณสะดวกทางไหนไปดูกันได้เลยนะครับกับเรื่อง Slam Dunk แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อแบบรูปเล่มก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสำนักพิมพ์ NED หรือ NES นะครับ ก็ถ้าใครชอบเรื่อง Slam Dunk ในตรงจุดๆไหนบ้างก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ และก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและบายครับ